สวัสดีครับ พบกับผมสุพจน์คนน่ารัก พร้อมส่งมอบ สี่ ประตูยกสูงสีขาวมุก รุ่น M หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ ตัวท็อปสุดในรุ่น หนึ่งจุดเก้า เดี๋ยวมาชมกันว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของตัวรุ่น M ตัวท็อปของเรามีอุปกรณ์อะไรบ้าง เดี๋ยวมาชมทางด้านหน้าก่อนเลย นี่เลยโลโก้ Isuzu ขนาดใหญ่ พร้อมกับในส่วนของกระจังหน้าออกแบบดีไซน์หรูหรา ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ในส่วนของไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกมาครบแบบนี้ ล้ออัลลอย สวยๆ แบบนี้สี two-tone บันไดข้างจากโรงงานสีเดียวกับตัวรถยาวและใหญ่ สัญลักษณ์ Highlander แบบพรีเมียม โครเมียมสวยๆ แบบนี้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแถมให้แบบนี้ มือเปิดประตูแบบโครเมียมมาพร้อมกับปุ่มกดเพื่อเปิดล็อกประตู ไฟท้ายโคมสีดำสวยๆ แบบนี้ พร้อมกับไฟแบบ แอล อี ดี กันชนท้ายแบบ built-in ราบสนิทกับตัวรถ มาพร้อมจากโรงงาน สัญลักษณ์ M สวยๆ แบบนี้คือตัวท็อปนั่นเอง มือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องส่องหลังสวยๆ แบบนี้ ห้องผู้โดยสารทางด้านตอนหลัง มีแอร์หลังพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี เบาะหนังสวยๆ แบบนี้ แผงประตูหุ้มหนังเดินด้ายสีขาว พร้อมระบบไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า สวยๆ แบบนี้ เบาะด้านคนขับเป็นระบบไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทาง แหลมเลยแบบนี้ ระบบกันลื่นไถลปรับระดับไฟหน้าพร้อมโหมด A-Off ตัดการทำงานขณะจอด แหลมเลย พวงมาลัยสามก้านมีมัลติฟังก์ชันทางด้านซ้ายและด้านขวา ควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ปรับระดับทิศทางในส่วนของการเล่นหน้าจอ มาเยอะๆเลย แหลมเลย แป้นเกียร์อัตโนมัติ หุ้มหนัง พร้อมปุ่มลงทางลาดชัน สวยๆ แบบนี้ แหลมเลย ระบบจอสัมผัสขนาดใหญ่ใช้เชื่อมต่อบลูทูธเล่นกับโทรศัพท์ ไปไหนมั่นใจฟังเพลงได้ตลอดทั้งทาง แหลมอีกแล้ว ระบบแอร์ไม่มีปรับมือเพราะเป็นระบบแอร์แบบอัตโนมัติ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะจะบอกให้ แหลมอีกแล้ว ไม่มีกุญแจไขสตาร์ทเพราะเป็นระบบ push start มาแบบนี้ก็แหลมเลย กล่องดำอยู่ทางด้านหน้า มันคือกล่องเซ็นเซอร์ในส่วนของการเตือนกันชนด้านหน้า แบบนี้เซ็นเซอร์ครบๆแหลมอีกแล้ว บนเพดานยังมีกล่องเก็บแว่นตาไฟอ่านแผนที่ลำโพง tweeter ทางด้านบน มีให้แหลมเลย แอร์แบ็ก สองลูกด้านคนขับและคนนั่ง พร้อมนี่ ทรงคานเสาเอประตูทั้งสองอ่าน ปลอดภัยอีกแล้ว กุญแจรีโมทปลดล็อก และล็อกรถมาพร้อมกับในส่วนของตัวสตาร์ทเครื่องยนต์ นอกตัวรถ มีด้วยแหลมเลย และนี่คืออุปกรณ์ที่มากับรุ่นท็อปตัว M ของ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบสาม บอกได้เลยว่าสวยและรวยในส่วนของออปชั่น แต่ตอนนี้ร้อนมาก สนใจทักรักก็โทร คันนี้ใช้เงินดาวน์เพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สุพจน์คนน่ารักยินดีให้บริการ แรมอีกแล้ว